มิลีนมาเร็วๆมาร้องเพลง
เย้
มิลินสวัสดีแนะนำตัวก่อนนะอ่ะเอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาร้องเพลงนะ
อ่ะชื่ออะไรบอกชื่อก่อน
หนูชื่อเด็กหญิงกดต้าน้ำชื่อเล่นน้องมิลิน
โอเคเริ่มเลยค่ะ
ไปเลยละละลอยไปให้ความรักพับพาฉันไป
ว้าว
ตัว ฉันก็เลยลำบากขึ้นก็สูงก็เลยลำบากเริ่มจุดท้าหัวใจ ไปเลยละละลอยไปให้ความรักพับพาฉันไป ตัวฉันก็เลยลำบากขึ้นก็สูงก็เลยลำบากเริ่มจุดท้าหัวใจ ไป
จบยังจ๊ะ
แล้ว
อ่ะสวัสดีจบแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
อืม
เริ่มจุดหาหัวใจ
อืม
ไปเลยเลยเลยไปให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเลยลำบากขึ้นก็สูงก็เลยลำบากเริ่มจุดหาหัวใจ ไปเลย เลยเลยไป
อื้อหือลอยสูงมากเลย
ให้ความรัก พัดพาฉันไป
อืม
ตัวฉันก็เลยลำบากขึ้นกระสูงก็เลยลำบาก
อือหือ
เริ่มจูดท้าหัวใจ
อ่ะฟอนสวย ร้องเลย มิลิน <laughs> ร้องเพลง
พัดพาฉันไป
ว้าวเต็มเลย
ตัวฉันเป็นลำบากขึ้นกระสูงก็เลยลำบาก เริ่มจูดท้าหัวใจ